สวัสดีครับผมวันนี้ Ameritech on Tour เรามาอยู่ที่เมืองเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ร้าน Airport Coating Film นะครับ ตั้งอยู่ที่ริมถนนมหิดลนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็ขาออกไปทางลำพูนนะครับ แต่ว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงตัวเมืองเชียงใหม่ขาเข้า อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับผม ที่นี่มีบริการครบทุกอย่างนะครับ ล้างขัดเคลือบฟิล์มกรองแสงที่สำคัญมีฟิล์มกันรอยแบรนด์ Ameritech ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมข้างในเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างครับ ครับผมแล้วนี่ก็คือห้องติดตั้งของ Airport Coating Film นะครับ ที่นี่มีพร้อมนะครับ พื้นระบบห้องปลอดฝุ่น แล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยคุณเคนให้ความใส่ใจกับรายละเอียดจุดนี้มาก เพราะว่างาน detailing นะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะละเอียด ดังนั้นเครื่องมือต้องครบครับ แม้กระทั่งวันนี้นะครับที่ร้านกำลังติดเจ้า Aura Good Cat อยู่นะครับ ก็แน่นอนครับ คุณเคนนับได้ว่าเป็นเจ้าของร้านที่ใจป้ำมากๆนะครับ ได้ลงเครื่องตัดฟิล์มสำหรับตัดแบบจากซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อให้ได้ งานที่รวดเร็ว เป็นเครื่องตัดขนาดใหญ่นะครับ ตัดฟิล์มได้ทั้งภายนอกและภายในได้แบบรวดเดียวจบ วันนี้ ตัดเจ้า Aura Good Cat นะครับ ซอฟต์แวร์จาก Ameritech Thailand นะฮะเป็น Ameritech Smart Cut Software อ่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ พอเรากดเลือกเข้าไปก็สามารถเข้าไปเลือกตัดได้แล้วครับ ทุกชิ้นงานนะไว้เป็นภายนอกภายใน สำหรับชาวเชียงใหม่นะครับ คนที่ยังไม่พร้อมที่จะแบบติดทั้งคัน แนะนำให้ติดเฉพาะกันชนหน้าฝากระโปรงหน้า เพราะว่าหินเยอะครับ เราขับรถไปเชียงใหม่ไปโดยรอบนะก็โดนหินแบบกระทบแบบตลอดเวลา ถ้าอยากมั่นใจขับรถแบบไม่ต้องกลัวหินกระเทาะไม่ต้องไปทำสีใหม่ ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Ameritech รุ่น เอ สาม ครับ ราคาเข้าถึงง่าย ที่นี่จัดโปรโมชั่นเบาๆอยู่นะครับ ปกป้องได้ยาวๆ สาม ปีครับ พร้อมบริการหลังการขาย ราคาเข้าถึงง่ายครับ Ameritech Paint Protection Film ที่นี่ Airport ครับ